สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คุณอยู่ในรายการ tvgamer สามศูนย์เจ็ด แล้วก็อยู่กับคนเดิมนะครับชัตนนท์จรกรนะครับปั๊บนั่นเอง วันนี้เราจะมา cast เกม Goat Simulator กันนะครับ โอเค แล้วก็จะมาบอกวิธีปลดล็อกอะไรหลายอย่างนะครับ อย่างแรกวิธีปลดล็อกแกะพายุนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ มา ผมปลดล็อกแล้วนะ แต่ก็มาทำให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคไหมโอเค อืม เข้าไปในนี้นะครับ เข้าไปเลยเข้าไป เพื่อใครยังไม่รู้อะไรนะครับ อุ๊ย อุ๊ย กระป๋องหล่นกำละ โอ้โห กระป๋องหล่นไปไหนเลยเนี่ย พี่กระป๋องไปไหนละอ่ากระป๋องไปไหนละสงสัยคง มันต้องตกแถวนี้นี่แหละ มันย้ายมานี่เปล่า ต้องดูให้แน่ใจนะครับ ต้องดูให้แน่ใจ โอเค ไม่ได้ย้ายนะครับ สงสัยตกลงไปนั่นแหละ โอเคนะครับ นี่ก็หายากเลยสิ เวรละ เวรกรรม โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห ชีวิตรันทดเพราะไอ้กระป๋องแก้วอย่างหนึ่ง ฮิฮะอ่ะ ขึ้นไปเหมือนเดิม ขึ้นไป เฮ้ย อะไรแบบเฮ้ย โอ้ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ขึ้นไปต้องใส่มันยังอยู่เหมือนเดิมอะขึ้นไป ขึ้นไป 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 อยู่ไหม อยู่ไหม ขออยู่ ขอ โอ้โห ไม่อยู่ครับ งั้นขอ เริ่มใหม่ งั้นขอออกแป๊บนึงครับ ตัดคลิปแป๊บเดียวครับ โอเคครับ แล้วก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ตะกี้ก็ทำการ remap นะครับ แล้วก็อยู่ใน map เดิมครับ ต้องเอากันหันอันนี้ ลืมบอกไปว่าต้องเอากันหันอันที่สองนะครับ ไปแล้วผมก็ ไปนะครับ โอ้ ขึ้นไปขึ้นไป ต้องมีแน่เลย โอ้ย ต้องมีแน่เลย ต้องมี โอ้ มีเว้ย โอ้ แป๊บนึงครับ ขอตัดคลิปก่อนครับ ไปทำธุระก่อนนะครับ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ แล้วก็ลงไปนะครับ โอ้อ้าวทำไมนั่นไม่มา ทำไมไม่มา โอ้ย ขออนุญาตตัดคลิปโอเคครับ กลับมาอยู่บนยอดนะครับ ให้ทำการเลียมันออกมาครับ เลียมันครับ แล้วก็ให้ทำการลงไปครับ ว้าว เมื่อลงมาอย่างนี้แล้วนะครับ ให้คุณทำตามผมเลยนะครับ ออกจากกังหันลมแล้วก็มาตรงถนนนะครับ ตรงถนนมันจะมีไอ้นี่อยู่นะครับ โอ๊ยโอ้โห ขับรถสุดทางมั้งสิ โอ้ยทำไรแกะยังเล่า ไปไปครับไปครับ จึบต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 ึบ อืม นะครับอยู่ข้างหน้าครับ อ้าวทางไหนวะงงละ โอเคเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาหรือเปล่า หรือว่าไงวะ สงสัยคงเลี้ยวขวานี่แหละ ก็ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่โอเคสงสัยคงต้อง ไปทางซ้ายจริงๆอ่ะ เออ เออ ว่าให้ตรงไปแล้วมันก็จะมีทาง หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่แน่นอน รับรอง จำได้นะว่าถ้าตรงนี้มัน จะมี เป็นแบบร้านซ่อมของอะไรสักอย่าง อยู่ไหนนะสงสัยมาผิดทาง อ๋ออยู่ทางนู้นครับเจอแล้ว อยู่นู่น เห็นสีฟ้าๆคล้ายสไลเดอร์ไหมครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ไปครับวิ่งไปครับ ตึบตึบตึบเร็วรีบวิ่งแข่งกับเวลาเนี่ย เร็ว แมวแมว แมวแมว อ๋อโอ้โหโอ้ยมัวเล่นอยู่นั่นแหละลืมตัว ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย อ้า มันยักเย็นอะไรนักหนาวันนี้ โอ้ยสไปเดอร์แมน เอ้ยเจอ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  แล้วก็มาทางนี้นะครับ ให้มาแล้วมาทางซ้ายตามทางเรียบมาก็เจอจุดนี้ครับ นี่ครับ จุดที่ต้องวางถ้วยครับมันก็วางไปแล้วครับ ผมก็ได้แกะแกะพายุมาทอร์นาโดมาแล้วครับดูครับอืมหมุนเลยนะครับ หมุนเลยโอเค อืม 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 โอเคครับต่อไปก็เป็น แกะ ต่อไปเป็นแกะดราก้อนเจ็ดแล้วกันนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ปลดล็อกครับแต่ผมรู้วิธีแล้วครับ อืมอืม เดี๋ยวผมขอ แปลงเป็นแกะ บินได้ก่อนครับแกะตัวนี้ผมจะสอนหลังเสร็จดราก้อนเจ็ดนะ มันบินได้กดตรง power ครับแล้วก็กดตรง feather เมียวบินได้แล้ว ตึกหลังนี้ครับ ตึกที่ใช้ แกะดราก้อน โอเคครับ ผมก็ขอแกะพายุที่เพิ่งสอนมานะครับ ใช้เลยนะครับ อืม ก็มีแกะเดวิดอะไรสักอย่าง โอเคนะครับ นะ ไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะครับ ไปที่กับ ก็เราก็อย่าทำอะไรให้คน นะครับตรงนี้ครับ มาใกล้ๆคนหัวใส่หน้ากากนะครับ โอ้ ครับเราก็จะได้หัวนี่มาครับแล้วมันก็จะมีชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้ครับดี ดากอนเจ็ดมัน ผมอ่านผิดอ่านยังไงไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับ อ้อ โอ้ย my god โอ้ยโอ้ย แล้วก็เจ็ด ผมสามารถทำเพลงได้นะครับดากอนเจ็ดเนี่ย ปิดเพลงกัน วู้ไป ฉันจะบิน ตุ่ม กำเนี่ย ฉันจะรอคอย วันนี้ต่อไปก็เป็น แกะที่บินได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพาไปทำให้ดูนะครับ ก็ต้องตัดคลิปให้มันโหลดหน่อยครับเพราะมันโหลดนานต้องแข่งกับเวลาโอเคครับก็อยากได้แกะบินกันจนตัวสั้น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 ตรงไหนไม่เห็นสั้นเลย ครับ โอเค เป็นเพลงโอ้เย่ โอ้เชี่ยอย่างแรกคือ ให้คุณหาโรงงานก่อสร้างครับ หาครับ ตึกตึก ไป ตึกตึก นี่ครับ แล้วคุณขึ้นไปชั้นสองครับ แล้วคุณก็มาตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นสีดำๆนะครับให้คาบมันมา พอคาบมันมาปุ๊บ ให้คุณทำตามผมนะครับให้ คาบมันออกไปจากตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเร็วที่สุดนะครับ แป๊บ แล้วมัน แล้วก็ทางออกอยู่ตรงนี้ ก็ให้เลี้ยวไปทางประมาณว่าทาง ทาง ทางขวานะครับ ทางขวาทางนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาแล้วตรงไปนะไม่ต้องเลี้ยว ก็ ทางขวา ใช่หรือไม่ อ่า เดี๋ยว part หน้าจะมาสอนปลดล็อก ไอ้นี่ครับ แกะ demon แล้วก็ goat queen นะครับ โอเคนะครับ ปลดล็อกแค่นี้ไปก่อนนะครับ อืม ถ้ามันอยู่ทางไหนวะ ผมงงไปหมดแล้ว อืม โอ้ยเราต้องแข่งกับเวลาเวลานะเนี่ย โอ้ย นี่ไงเจอแล้วครับ เห็นสีเขียวๆตรงนั้นไหมครับนั่นแหละเราต้องเอาไปนะครับ ปุ๊บวางนะครับ โอเคคุณลงไปนะให้ทำการลงไปวิโอ้โหลงอืมอืมอ่อนโอ้โห ว้าวโอ้โหมันมากอ๋อ โอ้แล้วคุณก็จะโผล่ตรงนี้นะครับ ให้ทำการ ฝ่ามันมาให้ได้นะ แม้จะต้องทำอะไรก็ตาม นะครับ โอเค อุ๊ยอย่า โอ้เห็นตรงนั้นไหมครับเนี่ยทางเข้า โอ้โอ้เชี่ยโอ้โทษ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 ครับโทษครับผิดแผนโอ้ยเร็วเวลา แข่งกับเวลาเนี่ย โอ้ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยครับ ก็เด็กแถวบ้านเขาเล่นกันนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โหทำไมไม่ได้เนี่ยโอ้โอ้ ผมต้องใช้สูตรนี้นะครับ ลงก่อนปุ๊บโดด เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ โอ้ย โอ้ย ย่าทำไมมันไม่ได้เนี่ย ต้องเข้าซอกข้างบนนี้ให้ได้ครับนี่เข้าได้ละโอเคนะครับให้ไปทางขวา ปุ๊บครับคุณเจอนี่ครับแกะบินได้ครับ โอเคครับ วิธีบินก็แค่อาจจะสอนไปที่แล้วมาย้ำกันอีกทีนะ นำการกดตรงพาวตรง P O W ครับ แล้วก็ กระโดดครับวิ่งแล้วก็กระโดดครับกระโดดอย่างเดียวก็ได้แต่แนะนำให้วิ่งก็กระโดด ที่นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับการ การปลดล็อกแกะ part ที่หนึ่งนะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์และถ้าชอบมากๆเลยกดติดตามเลยก็ได้นะครับและถ้ามีอะไรอยากให้เล่นเกมอื่นบ้างก็ กด กด คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมนะครับ